ว่าเป็น นะครับ คณะกรรมการที่ดูแลกฎหมายความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เขาจะวงเล็บคำว่าคณะพิเศษ อย่างไรก็ตามเนี่ย ความเห็นของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองก็อาจจะออกความเห็นเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ได้ถ้ามันมีความคาบเกี่ยวกันกับกฎหมายความรับผิดกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองของเจ้าหน้าที่นะครับ กรณีที่ถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับเช่นมหาลัยราชภัฏเนี่ยนะครับเป็นนิติบุคคลถือว่าเป็นส่วนราชการนะครับจึงเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับตามกฎหมายความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ จังหวัดอย่างเงี้ยนะครับเช่นจังหวัดจังหวัดเนี่ยเป็นนิติบุคคลดังนั้นจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับถ้าไปทำละเมิดแก่บุคคลอื่นก็ต้องถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ ซึ่งอาจจะต้องรับผิดในผลละเมิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของตน กรณีที่ไม่ถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ เช่นสำนักงานที่ดินจังหวัดสำนักงานที่ดินจังหวัดมันไม่ใช่กรมที่ดินนะครับมันไม่ได้เป็นนิติบุคคล สำนักงานที่ดินมันจึงไม่ถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ นะ สำนักงานที่ดินเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่หน่วยงานของรัฐแต่ไอ้กรมที่ดินน่ะมันใช่เพราะกรมที่ดินเป็นนิติบุคคลนะครับมันเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ ฉะนั้นแล้วเวลาจะเลือกฟ้องเราเลือกฟ้องให้ถูกนะครับเราไปจดทะเบียนที่ดินที่สำนักงานที่ดิน เอ แต่เขาไม่รับจดทะเบียนเราเราจะฟ้องมันเรื่องละเมิด คุณไปฟ้องสำนักงานไม่ได้เนาะตามคำวินิจฉัย ของคำสั่งศาลปกครองสูงสุดนี้นะครับคุณต้องไปฟ้องกรมที่ดินนะครับนะฮะ ฟ้องผิดนี่เสียเวลานะครับ มาตราห้า นะ <coughs> ครับ หน่วยงานของรัฐต้องรับผิดต่อผู้เสียหายในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ก็หมายความว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่แล้ว คนที่ต้องรับผิดนั้นจะต้องเป็นหน่วยงานไม่ใช่เจ้าหน้าที่ หน่วยงานต้องรับผิดไปก่อนแต่ว่าหน่วยงานจะมาฟ้องไล่เบี้ยนั้นก็ค่อยไปดูตามเงื่อนไขกฎหมายว่าจะไปไล่เบี้ยได้ไหม ไล่เบี้ยต่อเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดได้ไหมก็ไปดูเงื่อนไขตามมาตราแปด แต่ยังไงก็ตามตรงนี้การจะฟ้องเนี่ยนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่เขาอ้างว่าเขาปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้ว ท่านดูแล้วเนี่ยมันคาบเกี่ยวกับการมันเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ ฉะนั้นการฟ้องเนี่ย ก็จะต้องฟ้องหน่วยงานแต่โดยหลักเขาก็ฟ้องเจ้าหน้าที่กับหน่วยงานนี่แหละคู่กันนั่นแหละครับโดยหลักปฏิบัตินะครับ อย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้มีคดีตำรวจยิงกระสุนปืนไปทะลุรถกระบะนะครับ โดนคนขับรถกระบะตายนะครับเขาบอกเขาปฏิบัติหน้าที่นะ อันนั้นก็ต้องไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับว่าเขา ปฏิบัติหน้าที่จริงหรือเปล่านะครับเห็นมีการตั้งคณะกรรมการสอบแล้วแล้วก็บอกว่าไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ต้องดูการเคลื่อนไหวของทางราชการด้วยนะครับว่าเขามองว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า นะ ฉะนั้นแล้ว <coughs> ถ้าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็ชอบที่จะต้องฟ้องหน่วยงานของรัฐ ก็อย่างเช่นคดีนี้คำสั่งศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้นะครับ เรื่องของการปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงนะครับ นะก็มีการฟ้องนายกรัฐมนตรีนะครับในยุคสมัยนั้นนักศึกษาไม่ต้องตกใจนะทำไมนายกโดนฟ้องด้วยยุคนี้ไม่มีนะครับยุคที่ผ่านมามีนะ ฟ้อง น่าจะเป็นสมชายวงศ์สวัสดิ์นะโดนฟ้องนะแล้วก็ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับนะยุคนั้นเป็นใครนักศึกษาน่าจะรู้อยู่นะ ก็โดนฟ้อง ตอนนี้ศาลปกครองก็บอกว่าวินิจฉัยว่านะครับต้องฟ้องหน่วยงานนะครับไม่ใช่นะครับ ไปฟ้องตัวบุคคล นะครับกรณีนี้เกิดจากการละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ฉะนั้นแล้วต้องฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะเป็นการกระทำ เพื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ หรือตัวอธิบดีกรมการค้าข้าวใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนเองนะครับถอนใบอนุญาตไม่ให้นำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักรแต่กระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ว่ากระทำในในการปฏิบัติหน้าที่นะครับทำให้ผู้เสียหาย ได้รับความเสียหายจึงมาฟ้องนะครับอันนี้ก็ต้องฟ้องหน่วยงานนะครับต้องฟ้องกรมการค้าข้าว กรมการค้าต่างประเทศนะต้องฟ้องกรมการค้าต่างประเทศ นะครับ <coughs> นะ อันนะผมไม่ได้ไม่ได้เข้าทุกตัวอย่างนะครับท่านไปดูเอานะตัวอย่าง ตัวอย่างคำวินิจฉัยเป็นตัวอย่างของการใช้กฎหมาย ทีนี้เรามาดูมาตราหก มาตราหก <coughs> ถ้าการทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่การกระทำในการปฏิบัติหน้าที่ ถ้าไม่ใช่เรื่องการปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะต้องรับผิดนะครับเฉพาะตัว ในกรณีนี้ผู้เสียหายอาจฟ้อง เจ้าหน้าที่ได้โดยตรงแต่จะฟ้องหน่วยงานของรัฐไม่ได้ นะ ฉะนั้นแล้วถ้าไม่ใช่เรื่องการปฏิบัติหน้าที่เช่นเป็น ข้าราชการ ครูชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ใช้ลูกน้องไปตบสั่งสอน ตบสั่งสอน คนข้างนอกที่มานินทานะครับอันนี้เป็นการไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่อันนี้ต้องรับผิดเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ อันนี้นะครับเมื่อรับผิดเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วส่วนใหญ่ก็จะต้องไปฟ้องอย่างศาลยุติธรรมนะครับนะ <coughs> โทษนะตัวอย่างเช่นออ่างเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับ จดทะเบียนโดยไม่ชอบ นะครับ จดทะเบียนสิทธิที่ดินโดยไม่ชอบนะครับ ซึ่ง กระทำการเพื่อหวังผลประโยชน์นะครับเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ใช่เป็นการใช้อำนาจหน้าที่ ในการจดทะเบียนนิติกรรมโดยชอบด้วยกฎหมายเป็นเรื่องส่วนตัวแสวงหาผลประโยชน์ไปตกลงกับเขาเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมาทำในส่วนตัวเป็นการกระทำละเมิดในทางส่วนตัวนะครับกรมที่ดินไม่ต้องรับผิดนะ จึงไปฟ้องกรมที่ดินไม่ได้นะครับโดยหลักต้องไปฟ้องเจ้าหน้าที่ อย่างไรก็ตามมันมีทางออกแต่ทางออกตามมาตราเจ็ดเป็นทางออกที่ ยังถือว่าไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ นะ เขาก็คือการขอให้ศาลเรียกเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐเข้ามาเป็นคู่กรณี ที่ผมบอกว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรก็คือว่า ไอ้มาตราเจ็ดเนี่ย มันไม่ได้ให้สิทธิ์ผู้ฟ้องผู้เสียหายนะครับมันให้สิทธิ์เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐเท่านั้น นะครับที่จะเรียกกันเองเข้ามาในคดีได้ นะครับ โดยมาตราเจ็ดในกรณีที่ผู้เสียหายฟ้องหน่วยงานของรัฐถ้าหน่วยงานของรัฐเห็นไหมฮะ ไม่ใช่ผู้เสียหายที่ซ้ำไปนะไม่เกี่ยวผู้เสียหายเลย แต่ถ้าหน่วยงานของรัฐเห็นว่าเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดหรือต้องร่วมรับผิดแล้วนะครับ หน่วยงานของรัฐจะเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาได้หรือกลับกันเจ้าหน้าที่โดนฟ้องเจ้าหน้าที่เห็นว่าหน่วยงานจะต้องรับผิดด้วยเจ้าหน้าที่ก็เรียกเข้ามาได้นะครับ แต่อันนี้เขาไม่ได้ให้ผู้เสียหายเรียกได้โดยตรงนะครับต้องเป็น หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่เท่านั้นผมถึงบอกว่ามาตราเจ็ดก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ มันยังให้สิทธิ์แค่คู่ความคู่กรณีฝ่ายเดียวอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้สิทธิ์อ่ะนะครับ <coughs> ขอข้ามตัวอย่างนะครับ อ่ะโทษทีฮะ ขอข้ามตัวอย่าง เมื่อกี้เป็นเรื่องของการเรียกให้ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะการเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน นะ ที่เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ ไปไหนแล้ว ในมาตราที่แปด นะ อ่ะ การเรียก <coughs> ให้เจ้าหน้าที่ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่หน่วยงานของรัฐ มาตราแปดนะครับ ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐใช้ค่าสินไหมทดแทนกับผู้เสียหายคือผู้เสียหายเนี่ย เขามาเรียกให้หน่วยงานชดใช้ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ฉะนั้นหน่วยงานต้องชดใช้ ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐรับผิดชดใช้ไปแล้วนะครับให้หน่วยงานของรัฐมีสิทธิ์เรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิด ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนคืนแก่หน่วยงานของรัฐได้เขาเรียกว่าสิทธิ์ไล่เบี้ยนะครับไปไล่เบี้ยได้ แต่ต้องปรากฏข้อเท็จจริงอย่างนี้นะครับว่าเจ้าหน้าที่นั้นกระทำด้วยความจงใจ หรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงอันนี้ขีดเส้นใต้ห้าร้อยเส้นคำว่าจงใจนะครับ สักหกร้อยเส้นคำว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ไอ้สองคำนี้ทำให้ท่านต้องมานั่งตีความว่ามันหมายความว่าอย่างไร กระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ ตามมาตราแปดหมายความว่าไง จงใจ willful act มีความหมายกว้างกว่าเจตนาเจตนาจึงเป็นส่วนหนึ่งของจงใจนะครับแต่จงใจกว้างกว่านั้นเข้าใจไหมฮะที่พูดอย่างเงี้ย นะครับ เหมือนค่าเสียหายเป็นส่วนหนึ่งของค่าสินไหมทดแทนแต่ค่าสินไหมทดแทนกว้างกว่าค่าเสียหาย นะครับ ฉะนั้นแล้วจงใจก็เหมือนการจงใจ เจตนาก็ถือว่าเป็นเรื่องจงใจแต่เป็นส่วนหนึ่งของจงใจจงใจมีความหมายมากกว่านั้นอีกนะครับ คือถ้าเป็นเรื่องเจตนาคือประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลแล้วก็ถือว่าเป็นจงใจนะครับ ตามมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคสองแห่งประมวลกฎหมายอาญา ในเรื่องเจตนานะครับ เจตนาเล็งเห็นผลหรือประสงค์ต่อผลนะครับ แต่จงใจนั้นไม่ใช่เป็นแค่เจตนาเท่านั้นขยายไปกว้างกว่านั้น รวมถึงการกระทำที่ นะครับผู้กระทำรู้สำนึกถึงการกระทำนะครับนะ รู้ถึงผลเสียหายที่จะเกิดต่อบุคคลอื่น รู้ว่าจะก่อให้เกิดความเสียหาย นะครับ แต่ไม่ได้เจาะจงเลยว่าจะต้องเกิดให้ก่อให้เกิดผลเสียหายแต่รู้ว่ามันจะเสียหายถ้าทำแบบนั้นนะครับถ้าทำอย่างนั้นขึ้นมาก็รู้ว่าเอ้ยมันจะเสียหายไหมมันจะก่อให้เกิดคนอื่นเสียหายได้ใช่อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจงใจแล้วนะครับ เช่นเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินดำเนินการออกนสามกโดยอ้างหลักฐานการครอบครองที่ดินของแปลงอื่นมาไอการทำอย่างนี้เจ้าหน้าที่รู้อยู่แล้วนะครับไปเอาที่ดินแปลงอื่นมาออกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายแก่เขาได้นะฮะ อันนี้ก็ถือว่านะครับ เป็นการกระทำที่จงใจได้นะครับนะ ส่วน ส่วนคนที่มีหน้าที่กำกับดูแลไม่ดูแลให้ดีคนนี้ก็นะครับแล้วไม่ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารอันนี้ถือว่าประมาทเลินเล่อนะครับประมาทเลินเล่อได้นะครับ จึงเป็นความประมาทเลินเล่อได้ <coughs> นะ หรือกรณีจ่ายเบิกจ่ายค่าเช่าบ้านให้ข้าราชการนะครับนะ ถ้าคนไม่มีบ้านพักเนี่ยก็ให้เบิกจ่ายค่าค่าเช่าบ้านช่วยให้นะครับนะ ถ้าถ้า <coughs> ผู้อำนวยการไม่ตรวจสอบให้ดีซะก่อนนะ แล้วก็เบิกจ่ายค่าค่าเช่าบ้านให้เขาไปคือการไม่ตรวจสอบให้ดีเนี่ยนะครับ นะ ก็ถือว่า เห็นแล้วคาดคะเนได้ว่าหน่วยงานของรัฐอาจจะได้รับความเสียหายได้ นะตรงนี้เป็นเรื่องจงใจได้นะครับนะ ส่วนประมาท <coughs> โทษนะ ส่วนประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เดิมเนี่ย ความรับผิดทางละเมิดเนี่ยเป็นไปตามมาตรา สี่สองศูนย์ ซึ่งเขียนว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อเลินเล่อเฉยๆไม่มีความว่าร้ายแรงนะครับ แต่ มาตราแปดกลับเขียนว่าจะไล่เบี้ยต้องเป็นเรื่องร้ายแรง นะครับ เป็นเรื่องร้ายแรง ฉะนั้นแล้วประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหมายความว่าอะไรนะครับ เนื่องจากว่า มันไม่มีแนวคิดในเรื่องนี้มาก่อนในกฎหมายบ้านเราศาลก็พยายามจะสร้างแนวบรรทัดฐานขึ้นมานะครับประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงที่เรียกว่า Gross Grossly Negligent Act ในต่างประเทศเนี่ยยกตัวอย่างประมาทเลินเล่อร้ายแรงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ฝ่าฝืนกฎหมายทั้งๆที่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายแต่เห็นกฎหมายอยู่แล้วตัวเองก็ยังไปฝ่าฝืนกฎหมาย ไปกระทำการที่ขัดหรือแย้งต่อกฎหมาย อันนี้ก็ถือว่าเลินเล่ออย่างร้ายแรง หรือการแสดงโดยความโง่เขลาเบาปัญญาอย่างสิ้นเชิงนะเช่น นาย A กับนาย B อยู่บนอพาร์ตเมนต์ได้กลิ่นแก๊สรั่วแก๊สต่างประเทศเนี่ยเขามาจากท่อใต้ดินนะครับ ผ่านห้องใต้ดินมา นาย A กับนาย B ก็ปรารถนาดีก็จะคือจะไปปิดรอยรั่วของแก๊สก็เลยตกลงกันว่าเฮ้ยลงไปห้องใต้ดินด้วยกันไปหารอยรั่วของแก๊ส นะครับนาย A กับนาย B ก็ลงไป ปรากฏว่าห้องใต้ดินมันมืดมากนาย A ก็เลยบอกเฮ้ยเอามันมองไม่เห็นว่ะ นาย B บอกมึงจะโง่ทำไมมึงก็ จุดไฟเดี๋ยววะจะได้เห็น นะครับนาย B บอกงั้นนาย A ก็เลยเอาไม้ขีดขึ้นเอาไฟแช็กขึ้นมาจุดไฟ นะครับหารอยรั่วของแก๊ส อย่างนี้ถือว่าโง่ไหมครับ เป็นการกระทำที่โง่อย่าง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 ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนะเป็นจึงถือว่าเป็นประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ เป็นการกระทำที่แบบว่าคุณเอาจุดไฟเพื่อหารอยรั่วของแก๊สเนี่ยคุณก็รู้แก๊สเป็นวัตถุไวไฟนะครับนะ อย่างนี้ไม่รู้จะพูดยังไงนะ หรือป้ายเขาเขียนไว้นะครับ นะ อย่าเดินลัดสนาม หรือห้ามกระโดดลงไปในในในแม่น้ำลำคลองนี้เพราะมีสัตว์ปลาเลี้ยงอยู่ คุณเห็นป้ายคุณก็ยังฝ่าฝืนอันนี้ถือว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับจริงๆแล้วมันจะเขียนว่ามันใกล้ๆกับจงใจด้วยซ้ำไปนะครับนะ มันแทบจะเป็นมันเกือบจะเป็นเรื่องที่เรียกเจตนาเล็งเห็นผลเลย ที่เขาเรียกว่า dolus even eventualis eventualis นะครับซึ่งหมายถึง คือมันก็เหมือนกับคุณเห็นเลยว่ามันคุณกระโดดลงไปแล้วปลาจะตายหรือคุณเดินลัดสนามหญ้าไปแล้วเขาบอกว่าห้ามเดิน แต่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณเดินไปเนี่ยเดี๋ยวหญ้ามันก็ตายคุณเหยียบย่ำมันเนี่ยนะมันเหมือนกับคุณจะเล็งเห็นผลเลยนะครับนะอันเนี้ยแต่คุณบอกว่าที่คุณเดินไปนั้นคุณไม่รู้นะครับคุณไม่ทันสังเกต คุณก็ถ้าคุณไม่รู้คุณไม่ทันสังเกตคุณก็ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงทั้งๆที่เขาติดป้ายเอาไว้อย่างทนโทษ นะครับ คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษก็พยายามจะให้ความเห็นไว้นะครับเมื่อกี้ศาลปกครองให้ความเห็นไว้นะครับว่าเกือบจะเป็นเจตนาเล็งเห็นผล คณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความเห็นว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนั้น ใครจะเป็นผู้กำหนดจะมีมาตรฐานอย่างไรนะครับ นะ ก็ก็ขึ้นอยู่กับว่าการพิจารณานั้นมันอยู่กับใครมันอยู่กับเจ้าหน้าที่หรืออยู่กับหน่วยงานไหนฉะนั้นแล้วคนเหล่านี้ก็มีอำนาจที่จะตีความจะแปลความได้นะครับนะ โดยนะครับความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนั้นขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงแต่ละเรื่องไปคณะกรรมการกฤษฎีกาก็บอกงั้นขึ้นแล้วแต่ข้อเท็จจริงนะครับ ต้องดูข้อเท็จจริงไปแต่ละเรื่อง ความประมาทเลินเล่อนั้น นะครับเป็นการกระทำที่ไม่ใช่เรื่องเจตนา นะครับ และไม่ใช่การเจตนาประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลแต่เป็นการกระทำที่ปราศจากระมัดระวังในภาวะที่บุคคลในภาวะเช่นนั้นต้องมีตามวิสัยและพฤติการก็คือการกระทำโดยประมาทนั่นแหละถ้าเป็นเรื่องประมาทเลินเล่อนะครับก็คือการประมาท ส่วนประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ขาดความระมัดระวัง ที่เบี่ยงเบนไปจากเกณฑ์มาตรฐานอย่างมากนะครับเช่น โดยมาตรฐานทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่จุดไฟนะครับ ข้างๆริมถนน เพราะว่ามันจะเกิดก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยมันจะเป็นฟันที่ทำให้รถมองไม่เห็นกันซึ่งอาจจะวิ่งทับเส้นกันไปฝั่งนู้นแล้วไปสวนกับรถอีกฝั่งหนึ่งได้การที่ ในกอไก่ไปจุดไฟริมถนนนะครับก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนไปจากเกณฑ์มาตรฐานโดยโดยปกติถ้าคุณจะเผาหญ้าเผาอะไรคุณก็ไปเผาไกลๆจากถนนไม่ใช่คุณมาเผาข้างถนนนะครับมันจะเกิดฟันแล้วมันทำให้มองไม่เห็นกันอันเนี้ยเป็นพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนไปจากเกณฑ์มาตรฐานอย่างมาก หรือ ออกเหล็กนะครับออกเหล็ก ออกเหล็กแล้วก็ให้ไฟประกายไฟมันตกลงไปในแม่น้ำแต่ว่าร้านออกเหล็กเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับร้านขายน้ำมัน ไอ้ร้านขายน้ำมันก็ชอบทำน้ำมันรั่วลอยน้ำมาตลอด และร้านออกเหล็กก็ออกเหล็กไฟเป็นประกายไฟไปไปโดนน้ำมัน เกิดระเบิดตูมขึ้นมา อันนี้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่าเบี่ยงเบนไปจากมาตรฐานเพราะถ้าคุณรู้แล้วประเก็ดไฟตกลงไปในน้ำ ถ้าน้ำเฉยๆไม่เป็นไรแต่ร้านของคุณอยู่ติดกับนะฮะ ร้านจำหน่ายน้ำมัน โอกาสที่จะประกายไฟจะตกลงไปใน น้ำซึ่งมีน้ำมันลอยอยู่เหนือพื้นน้ำเนี่ยมันก็เป็นไปได้สูงนะครับอันเนี้ย ถือว่าเบี่ยงเบนไปจากมาตรฐานอย่างอย่างร้ายแรง หรือเป็นผู้รับจำนำ ผู้รับจำนำก็ต้องมีความเชี่ยวชาญถูกไหม รับจำนำทองคำมาก็ต้องดูทองคำให้เป็นหาวิธีการหาว่าเป็นทองแท้ทองปลอมทองผสม แต่การที่ผู้รับจำนำนะประเมินราคาทรัพย์สินที่รับมาผิดพลาด ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่เลินเล่ออย่างร้ายแรง ก็ในเมื่อคุณต้องมีหน้าที่ในการที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการดูทรัพย์สิน นะครับ ถ้าคุณเกิดความผิดพลาดอย่างนี้ก็ถือว่า คุณบกพร่องต่อวิชาชีพของคุณนะ อันนั้นก็เป็นประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ดังนั้นแล้วประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงอาจจะเกิดจากคนที่มีหน้าที่ตรงนั้นโดยตรงคนที่มีอาชีพทางนั้นด้านด้านนั้นโดยตรงนะ เช่นหมอฟันนะครับ <coughs> นะ หมอที่ทำหน้าที่ในการถอนฟันคนแล้วก็จะรู้รู้เรื่องโพรงประสาทฟันเป็นอย่างดีนะครับแต่กระทำการด้วยความประมาทเลินเล่อ ถอนฟันเข้าไปนะครับโดยไม่หยุดพักเลยถอนไปสี่ห้าซี่ทำให้เกิดอาการอักเสบและเสียชีวิตนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงได้นะครับ หรือเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับรู้แล้วว่ามันมีการบุกรุกป่าไม้แต่ไม่ดำเนินการอะไร แล้วก็ไม่ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานอะไรเลยนะครับ พฤติกรรมดังกล่าวเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง นะครับ ไอการละเว้นดังกล่าวถือว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงถ้าเกิดความเสียหายก็ต้องรับผิดชดใช้นะให้นะครับ นะ หรือเขาให้รถยนต์ส่วนกลางไปใช้นะดันไม่ไปเก็บในที่ที่ควรจะเก็บไปจอดไว้ริมถนนเลยนะครับแทนที่จะเก็บไว้ในโรงรถที่ตัวเองดูได้แต่ไปเก็บไว้ริมถนนรถก็หายไปสิครับการหายไปของรถคันดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเขาไม่ใช้ความระมัดระวังในการดูแลทรัพย์สินของตน เหมือนวิญญูชนทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็เป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ ได้รับรถจากส่วนกลางไปแต่กลับไม่ดูแลกลับไปวางไว้ไปจอดไว้ริมถนน แทนที่ขยับมานิดนึงก็หน้าบ้านตัวเองแล้วก็ไม่ทำนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง นะครับการนักศึกษาไปดูตัวอย่างนะครับ อายุความนะครับ อายุความในการเรียกให้ฝ่ายหนึ่งชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ถ้าหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายไปแล้ว สิทธิ์ที่จะเรียกให้ฝ่ายหนึ่งชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนมีอายุความหนึ่งปีนะครับ <coughs> นับแต่วันที่หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้นแก่ผู้เสียหายนะครับ หรือวรรคสอง นะครับ วรรคแรกเนี่ยพออธิบายก่อน หน่วยงานของรัฐได้ชดใช้ไปแล้วนะครับ ย่อมมีสิทธิ์ไล่เบี้ยแก่ผู้กระทำละเมิดได้ ในทำนองเดียวกันหากเจ้าหน้าที่เป็นผู้ชดใช้ไปก่อน ถ้าเห็นว่าหน่วยงานต้องร่วมรับผิดด้วยเจ้าหน้าที่ก็ไล่เบี้ยเอาจากหน่วยงานของรัฐได้นะครับนะฉะนั้นแล้วกรณีนี้ ขึ้นอยู่ว่าใครจ่ายไปก่อนคนนั้นก็อาจจะใช้สิทธิไล่เบี้ยได้ ผมบอกว่าอาจจะนะครับก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงอื่นๆด้วยนะครับว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ อายุความอีกแล้วฮะ อายุความในเรื่องของการใช้สิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่ตามมาตราสิบ ในกรณีเจ้าหน้าที่เป็นผู้กระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐ อันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่หน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐที่ผู้นั้นอยู่ในสังกัดหรือไม่ อาจจะทำความเสียหายในหน่วยงานที่ตัวเองสังกัดหรือไปทำความเสียหายให้แก่หน่วยงานของรัฐแห่งอื่นก็ได้ ถ้าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ การเรียกค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่ให้นำบทบัญญัติมาตราแปดมาใช้โดยอนุโลม แต่ไม่ใช่แต่ถ้าไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ก็ให้ใช้หลักกฎหมายแพ่งใช้อายุความเรื่องกฎหมายแพ่ง นะครับ แล้วก็วรรคสอง <coughs> กำหนดว่า <coughs> สิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่ทั้งสองประการนี้ ให้มีกำหนดสองปีครับนะ ให้ใช้ได้สองปีนะครับ นับแต่วันที่หน่วยงานของรัฐรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวเจ้าหน้าที่ นะครับ และกรณีที่หน่วยงานของรัฐเห็นว่าเจ้าหน้าที่ผู้นั้นไม่ต้องรับผิด นี่หน่วยงานของรัฐตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วบอกไม่ต้องรับผิด เสร็จแล้วก็ส่งเรื่องให้กระทรวงการคลังแต่กระทรวงการคลังตรวจสอบแล้วเห็นว่าต้องรับผิด นะกฎหมายกำหนดให้สิทธิเรียกร้องค่าสินไหมนั้นมีกำหนดอายุความหนึ่งปี นับแต่วันที่หน่วยงานของรัฐมีคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลัง ไอ้ระเบียบสำนักนายกเนี่ยเมื่อ เจ้าหน้าที่ดูแล้วว่าว่าตั้งคณะกรรมการสอบแล้วเห็นว่าไม่ไม่ต้องรับผิดก็ส่งให้กระทรวงการคลังนะครับตามระเบียบสำนักนายก ระเบียบสำนักนายกว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับออกตามความพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ทีนี้เนี่ย พอกระทรวงการคลังดูแล้วกระทรวงการคลังบอกว่าต้องรับผิดเฮ้ยไม่รับผิดได้ไงอันนี้ก็จะส่งให้หน่วยงานของรัฐไปออกคำสั่งนะครับให้เจ้าหน้าที่ต้องรับผิด ซึ่งหน่วยงานของรัฐไม่มีทางเลือกอื่นเลยนะครับหน่วยงานของรัฐต้องสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลัง เมื่อสั่งไปแล้วนะครับอายุความนะครับนะอายุความ ใช้สิทธิที่เรียกร้องจะมีกำหนดหนึ่งปี เหลือแค่ปีเดียวนับแต่วันที่หน่วยงานของรัฐมีคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลัง นะ <coughs> ไปเร็วนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเราพูดถึงตรงนั้นเลยนะเราพูดถึงในเรื่องของ นะ เราพูดถึงตรงนี้เลย พูดถึงเรื่องของ <coughs> งานที่มอบหมายเลยนะครับ แล้วในการบรรยายครั้งนี้ ไอ้ตรงเนี้ยออกข้อสอบสองข้อ เออข้อเดียวครับออกข้อสอบข้อเดียวโทษดี มีงานหนึ่งชิ้นแล้วออกข้อสอบข้อหนึ่ง นะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับนะ คำถามท้ายการบรรยายนะคำถามท้ายการบรรยาย การใช้อำนาจรัฐนั้นนะครับ ข้อที่หนึ่ง การใช้อำนาจรัฐนั้นอาจเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายได้ หากเป็นเรื่องที่ใช้อำนาจตามอำเภอใจ หรือเกินสมควรแก่เหตุ จึงจำเป็นต้องมีการแบ่งแยกองค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐ อำนาจเนี่ย มันเป็นหนึ่งเดียวมันแบ่งแยกไม่ได้แต่มันแบ่งแยกการใช้ได้โดยให้แต่ละองค์กรไปใช้ได้นะครับ ฉะนั้นแบ่งแยกการใช้ได้แต่อำนาจมันแบ่งเดียวแบ่งออกไปไม่ได้แต่มันแบ่งแยกการใช้ได้ นะครับเพื่อให้เกิดการถ่วงดุลและการคานอำนาจกัน ซึ่งเป็นไปตามทฤษฎีการแบ่งแยกอำนาจ separation of power นะครับ ทฤษฎีนี้ต้นคิดมาจาก นะครับ มองเตสกีเออร์นะครับแล้วก็ไปพัฒนาที่อเมริกาอเมริกายกตัวอย่างมาว่ามีสามอำนาจแบ่งไปแต่มองเตสกีเออร์ไม่ได้บอกนะครับว่าต้องแบ่งกี่อำนาจแต่มองเตสกีเออร์เขามองว่าอำนาจจะต้องมีการกระจายการใช้ออกไป ฉะนั้นแล้วให้ท่านอธิบายทฤษฎีการแบ่งแยกอำนาจดังกล่าวแล้วก็ยกตัวอย่างมาด้วย นะครับนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับ <coughs> ตามแนวคิดกฎหมาย โดยทั่วไปแล้วความรับผิดทางแพ่ง แบ่งออกได้เป็นกี่ลักษณะ ให้อธิบายมา ความรับผิดทางแพ่งก็มีความรับผิดก่อนสัญญาความรับผิดสัญญาแล้วก็ความรับผิดทางละเมิดใช่ไหม นักศึกษาก็ไปอธิบายมา ข้อสาม <coughs> การใช้ค่าเสียหายกับค่าสินไหมทดแทนนั้น ถามว่าไอ้ค่าเสียหายกับค่าสินไหมทดแทนมันเป็นเรื่องเดียวกันไหมเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรให้อธิบายมายกบทบัญญัติกฎหมายมา สี่ หลักความรับผิดทางละเมิด Principle of liability for a wrongful act นะครับความรับผิดเพื่อละเมิดเนี่ย ละเมิดเนี่ยเขาใช้คำว่า wrongful act นะครับเพราะว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบ เราอยู่ในทฤษฎีที่เรื่องของความผิดไม่ชอบก็คือเป็นความผิดกฎหมายนี่แหละครับ หลักความรับผิดทางละเมิดในทางแพ่ง มีทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ใดบ้าง ก็ผมอธิบายมาใช่ไหม ความรับผิดทางละเมิดมีสามทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีความผิด ซึ่งเป็นไปตามสี่สองศูนย์ ทฤษฎีการก่อทฤษฎีความรับผิดโดยเคร่งครัด ห้า ให้อธิบายเกี่ยวกับทฤษฎีความผิดโดยเปรียบเทียบกับทฤษฎีรับภัย นะครับตามแนวความคิดของความรับผิดทางละเมิดพร้อมยกตัวอย่างมาด้วย นะ หก หลักความรับผิดโดยปราศจากความผิด นะครับของรัฐมีทฤษฎีใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับหลักการดังกล่าว ให้อธิบายพร้อมและยกตัวอย่างประกอบอธิบายมาด้วย เจ็ด ให้อธิบายเกี่ยวกับกรณีความรับผิดของหน่วยงานของรัฐ ต่อผู้เสียหาย ในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ท่านวิพากษ์ด้วยนะว่าท่านเห็นด้วยกับบทบัญญัติมาตรานี้หรือไม่ มาตรานี้คือมาตราห้าใช่ไหม ก็คือให้นักศึกษาวิจารณ์มาตราห้า แปด ให้นักศึกษาวิจารณ์เกี่ยวกับกรณีความรับผิดทางละเมิดที่ไม่ใช่การกระทำในการปฏิบัติหน้าที่ non performance of duty นี่ก็คือมาตราหกนะครับให้วิจารณ์มาตราหกของพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นั่นเอง แล้วก็บอกว่านักศึกษาเห็นด้วยไหม นะครับ ข้อเก้า เก้านี้เป็นเป็นข้อที่ เดี๋ยวนะเก้านี้เป็นข้อที่ มอบหมายให้ทำนะครับเป็นงานมอบหมายนะครับนะเขียนไว้แล้วนะครับว่าเป็นงานมอบหมาย ให้อธิบายหลักเกณฑ์การใช้สิทธิเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการละเมิดของเจ้าหน้าที่ไปแล้วตามนัยยะมาตราแปด นะครับก็คือเรื่องของการใช้ สิทธิไล่เบี้ยตามมาตราแปดซึ่งจะต้องไปอธิบายเกี่ยวกับอะไรอะ จงใจประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงอะไรพวกนี้นะครับนะรวมถึงประมาทธรรมดาด้วยตามหลักสี่สองศูนย์นะครับ สิบ พระราชความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในกรณีที่บุคคลภายนอกได้รับความเสียหายจากการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ อันเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ บุคคลภายนอกสามารถดำเนินการได้อย่างไรได้บ้างเพื่อให้มีการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ก็คืออาจจะเรียกร้องให้หน่วยงานของรัฐนะครับชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับ หรือ ฟ้องเลยนะฟ้องเลยก็ได้ก็ได้สองวิธีนะ วิธีการต่างๆอยู่ใน ในกฎหมายฉบับนี้นะครับนักศึกษาไปอ่านเอา สรุปแล้วมอบหมายให้ข้อเก้านะครับข้อเก้า ฮะ Forget other fault นะครับ but remembering your own ลืมข้อบกพร่องของคนอื่นเสียด้วยการจดจำข้อบกพร่องของตัวเองนะครับนะอย่าไปนั่งจ้องจับผิดคนอื่น นะจับผิดตัวเองก็พอแล้วนะครับนะหาหรือหันจะตายนะจับผิดตัวเองไปจับผิดคนอื่นแล้วคุณก็แก้ปัญหาชีวิตของคนอื่นไม่ได้หรอกครับนะ Real charity doesn't care if it's tax deductible or not การทำบุญการกุศลนั้นแท้จริงนั้นย่อมไม่หวังผลตอบผลหวัง ย่อมไม่หวังในผลสิ่งตอบแทนใดๆนะครับนะ deductible ก็หมายถึงที่ตอบแทนได้นะครับที่หักไปได้ที่ tax นี่ก็หมายถึงผลนะครับผลตอบแทนจะแปลว่านะครับภาษีอากรก็ได้นะครับ Cheerfulness is health นะครับ Cheerfulness is health is opposite melancholy is disease ความร่าเริงคือสุขภาพในทางตรงกันข้ามนะครับ ความเศร้าหมองมันเป็นเรื่องของโรคร้ายทำให้เกิดโรคซึมเศร้านะครับ นะขอบพระคุณทุกท่านพบกันในคราวหน้าเรื่องของสัญญาทางปกครองครับ